คืบหน้าล่าสุดคดีครูไพบูลย์แสงเดือนนะคะ ล่าสุดเลยค่ะศาลฏีกาได้สั่งปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ หลังนอนเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภู1คืนค่ะ เนื่องจากศาลนะคะเห็นว่าจำเลยไม่มีพฤติการหลบหนีนะคะ ทั้งยังเคยได้รับให้ปล่อยตัวชั่วคราวมาก่อนนะคะ จึงอนุญาตโดยตีราคาหลักประกันนะคะ 140,000 บาท และในขณะที่เดินออกจากเรือนจำนะคะ ผู้สื่อข่าวนะคะ ก็ได้รายงานนะคะว่าครูไพบูลย์ก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะคะ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยค่ะ ซึ่งครูไพบูลย์นะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ค่ะ บอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ เขาเองก็หลับๆตื่นๆนะคะ ส่วนเรื่องของคดีก็ว่ากันต่อไปเพราะทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะ พร้อมขอบคุณศาลที่ให้โอกาสออกมา และได้พูดถึงอดีตภรรยาด้วยนะคะ คือคุณเอมิรานะคะ บอกว่าสิ่งที่ทำพลาดไปทำไม่ดีก็ขอโทษขอโอกาส และหวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี และหลังจากนั้นค่ะครูไพบูลย์ก็ได้ไปโพสต์ข้อความนะคะ ผ่าน Facebook ของเขาเองนะคะ โดยเขียนข้อความไว้แบบนี้ค่ะว่า ขอบพระคุณพี่กิ๊กซาร่านิวนิวนะคะ แล้วก็คุณอ้อยสุวรรณบลพี่ชายครอบครัวผมน้องๆทีมงานพนักงานทุกคน ตลอดจนทุกท่านที่เมตตาเป็นห่วงถามไถ่ด้วยความหวังดีมากๆนะครับ ทุกอย่างผิดพลาดได้ ทุกคนก็ผิดพลาดได้ ตั้งหลักใหม่เริ่มต้นใหม่เดินทางใหม่ขอบคุณจากใจจริงครับ สู้กันต่อไปครับแอทแท็กนะคะเส้นทางลูกผู้ชาย ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นกันมากมายเลยนะคะ ใน Facebook ของครูไพบูลย์ค่ะ ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่าจะจบลงยังไงค่ะ